มีคนแอบน้อยใจคุณอยู่ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดิน ราศีเมถุน น่ารักสดใส มีเสน่ห์เข้าสังคมเก่ง อาจจะเป็นสายเฮฮาปาร์ตี้ก็ได้นะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความขยัน มีความอดทน มีความแน่วแน่ มีเป้าหมายในตัวเอง ในหัวใจของคุณในตอนนี้รู้สึกเหมือนกับมีความหวั่นไหว มีความคิดมาก มี choice เกิดขึ้นในหัวใจแล้วยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหน ไม่รู้ว่าจะเลือก choice ไหนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่แอบน้อยใจคุณอยู่ คนที่แอบน้อยใจคุณเขาคือใครนะคะ The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Star พลังงานของคนราศีกุม Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ ราศีกุม พลังงานของเขาสวยมากๆ ชัดเจน จริงใจ มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขุม มีความรัก มีการรอคอย มีการเฝ้าคอย เวลารักใครก็คือรักจริงนะคะ พลังงานของคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม รู้จักคนเยอะเฮฮาปาร์ตี้ สายกิน สายดื่ม สาย hang out แต่พลังงานของเขาเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบอยู่ตามลำพัง รักใครก็อยากอยู่กับคนรัก ดูแล take care ไปไหนไปด้วยกันนั่นเอง มีพลังงานของการรอคอยของการเฝ้าคอย เขารอคอยคุณมากๆ เขามองดูคุณ เขายังคงอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนหัวใจของเขามีเพียงแค่คุณนะคะ เรามาดูกันว่าเขาน้อยใจคุณในเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้แอบน้อยใจคุณในเรื่องอะไร ขอไพ่บอกที เจ้าของหัวใจนะคะ การปราบพยศ ความเข้าใจ เป็นพลังงานของความเข้าใจกัน มองตาก็เข้าใจนะคะ ตามมองตามส่อง หึงหวง หึงเงียบหวงเงียบ หึงแล้วไม่ได้บอกนะคะ มีพลังงานของความรัก ความหวงแหน ความครอบครองนะคะ การเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆ สิ่งมีค่านะคะ เหงาเศร้าคิดถึงห่วงใยสถานการณ์ไม่เป็นดังใจนะคะ มีความเบื่อๆเซ็งๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็หวงแหนครอบครองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณคบคุณคุยกับใคร พลังงานของเขาเป็นคนที่รักชัดเจนรักจริงจังจริงใจมากๆ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ ชอบอยู่กับคนรัก ชอบดูแล take care คนรัก ชอบอยู่กับธรรมชาติ ไม่ชอบเข้าสังคม แต่ก็เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ เป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ คุณจะเป็นคนที่อาจจะเป็นสายปาร์ตี้ รู้จักคนเยอะ ชอบเข้าสังคม ตัวนี้อาจจะเป็นข้อแตกต่างนะคะ เป็นความแตกต่างระหว่างคุณทั้งคู่ก็ได้ คุณเป็นคนที่ extrovert มากๆ ชอบเข้าสังคม เขาจะเป็นคนที่ introvert ชอบอยู่ตามลำพังนะคะ เก็บตัวเก็บเงียบ เป็นความแตกต่างระหว่างคุณทั้งคู่ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหามีประเด็นกันมาก ไม่ได้มีการทะเลาะกัน เพียงแต่ว่าความแตกต่างนี้อาจจะทำให้คุณกับเขามีเรื่องมีราวมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันบ้าง เขาแอบน้อยใจคุณอยู่ เขาไม่ได้บอกกับคุณนะคะ เขาอยากให้คุณอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน หรือว่าอยู่กับเขาให้มากกว่านี้ ลดการเข้าสังคม ลดการไปพบปะพบเจอผู้คนลงอีกหน่อยนั่นเองนะคะ เหตุผลที่เขาแอบน้อยใจคุณ เพราะว่าเขาหึงเขาหวงคุณ เขาอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันกับคุณมากกว่านี้ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณ อยากครอบครองคุณ อยากเหมือนกับอยากไปไหนไปด้วยกัน อยู่กับคุณสองคนใช้เวลาด้วยกัน อยากมีเวลาให้กัน อยากให้คุณมีเวลาให้เขามากกว่านี้นั่นเอง หรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับเขาอยากให้คุณหึงเขาบ้าง เขาอยากให้คุณหวงเขาบ้าง เขาอยากให้คุณแสดงความรัก หรือว่าหวงแหนเขามากกว่านี้นั่นเอง พลังงานของคนคนนี้ไม่ได้ชวนทะเลาะนะคะ พยายามจะนิ่งๆเงียบๆ ไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะ พยายามจะไม่เป็นแหล่งพลังงานลบ หรือว่าชวนคุณทะเลาะนั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่เขาเก็บไว้ซ่อนไว้ก็คือความน้อยใจนั่นเอง เขาอยากเป็นคนสำคัญที่สุด เขาอยากให้คุณรักเขามากๆ แสดงออกถึงความรักเขา อยากให้คุณแสดงออกถึงความหึง ความหวง ความหวงแหน อยากครอบครอง เขาเป็นของของคุณเพียงคนเดียว เป็นคนของคุณ เป็นคนสำคัญในหัวใจของคุณเพียงคนเดียวนั่นเองนะคะ คนนิ่งๆเงียบๆ คนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม ไม่โวยวาย ไม่ชวนทะเลาะ เขานั่นเองที่แอบน้อยใจคุณอยู่นะคะ